สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับ วันนี้ผมพาทุกคนนะครับมาที่คอกแพะในป่านะครับ ซึ่งทุกคนครับ วันนี้ผมได้ไปขอความช่วยเหลือจากลุงสามละ เรื่องของเจ้าเปียกนะครับ แต่ว่าลุงแกยังไม่ว่างนะครับ ช่วงนี้แกติดธุระของแกนะครับ ทุกคนนะ ก็เลย ไม่ได้อ่าที่จะไปหาลุงเลยนะทุกคนนะ แล้วก็ไม่ได้ไปช่วยเปียกเลย วันนี้ผมเลยอ่าอยากจะพาทุกคนมาเฝ้าคอกแพะกันสักหน่อย นะครับ ช่วงนี้มันกำลังวุ่นนะครับ คือแถวนี้เนี่ยนับวันนะครับ ยิ่งเจอแต่สิ่งแปลกประหลาดใน คอกแพะที่นี่นะครับ ซึ่งเจ้าของเองก็ ผมคิดว่าเขาเองก็เขาบอกว่านะ เขาไม่อยากจะเอาแพะไว้แล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเก็บเมื่อไหร่นะครับ ทุกคนนะ เพราะว่าตอนนี้แพะเขายังไม่มีที่เก็บนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปเฝ้าแพะกันดีกว่าทุกคนนะ เดี๋ยวคืนนี้มันมาแน่นอน เพราะว่าเห็นเจ้าของเขาบอกว่ามาเกือบทุกคืนเลย นะครับ ทุกคน เดี๋ยวเดินทางไปกันครับผม โอเคครับ ไม่ใช่แค่ผมนะ ที่มาแล้วเจอนะครับ เพื่อนๆผม แล้วก็คนในหมู่บ้านเขามาเขาก็เจอนะครับ จริงๆผมคิดว่าผมเนี่ย จะเจอคนเดียวนะทุกคนจริงๆแล้วไม่ใช่เลย ใครมาก็เจอนะครับที่นี่ มาดูเสียงไม้นะครับ ดังอยู่ตลอดเวลาเลย แต่วันนี้แพะอยู่ครบดีนะทุกคน สงบมากครับ แต่ว่า เหมือนเขาเอามาปล่อยเพิ่มขึ้นนะทุกคนเห็นไหมเพิ่มขึ้นหลายตัวเลย ตัวแบบ ตัวใหญ่ๆเบิ่มๆทั้งนั้นเลย ดูดิ แพะ แล้วดู คอกแพะเลยทุกคน ตั้งไว้แบบว่าให้พ้นสายตาพวกกระสือละ กระสือไม่คงไม่กล้าเข้าหรอกหนามเต็มไปหมดเลย แต่เขาลืมลืมคำนึงถึงพวกผีโพงนะครับ ผีที่ หิวโหยนะ เขาลืมคำนึงถึงเลยดูทุกคนครับ นอกจากกระสือแล้วก็ยังมีผีโพงนะที่มันชอบกินของดิบของคาวนะครับ นี่ ต้นมะเดื่อด้วยนะครับ เฝ้าทุกคนยังไงเจออยู่แล้ววันนี้ มันมาทุกคืนนะครับ แพะตื่นตระหนกนะครับเหมือนมันชอบนะที่ผมมาเฝ้ามัน มันกลัวกันอะทุกคน เสียงอะไรอะ อืม อืม โอ้โห เอา ไม่เสียงธรรมชาตินะทุกคน ไม่มีอะไรครับ ช่วงนี้เห็ดโคนขึ้นแล้วนะครับทุกคน ไม่แน่เรามาที่นี่เราอาจจะได้เจอเห็ดโคนกันก็ได้นะครับ เพราะว่าคอกแพะเนี่ยมันอยู่ติดป่าเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราปิดไฟกันดีกว่าทุกคน ถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟอะ แน่นอนมันไม่กล้าออกมา หึ เมื่อกี้อะไรแบบแบบ ทุกคนเห็นเหมือนผมไหม เหมือนเห็นอะไรแบบแบบ ไม่ได้คิดไปเองนะเมื่อกี้ทุกคนนะ เอาใช่แล้ว ปิดไฟปุ๊บมาปั๊บเลย เฮ้ย บ้าไปแล้ว ดูดิ แม่งปิดไฟด้วยมืดอย่างนี้เสียวไส้จัดเลยนะครับ อือหือเอาดิทุกคนดู เฮ้ยปกติมันไม่กระพริบแบบนี้นะ เดี๋ยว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  ใครส่องอะไรอ่ะ หรือว่าเจ้าของแพะป่ะทุกคน โอ้เสียวไส้จัดเลยนะครับตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หาย น่ากลัวอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย มึงใครอ่ะ ไอ้นม ไอ้นม กูคุยกับมึงเนี่ย มึงได้ยินไหมเนี่ย มาทำอะไรครับ เฮ้ย ผมถามดีๆนะเนี่ย อยากกินหนังสเต็กเหรอ มาทำอะไรครับ โอ้ร่างใหญ่กำยำมากครับ เฮ้ยผมถามว่าคุณมาทำอะไรครับ ผมคุยกับคุณเนี่ยคุณรู้เรื่องไหม หิวเหรอ นี่คุยด้วยไม่คุยนะครับทุกคน จัดสักทีดีไหม จัดสักทีดีไหมครับผม คุยด้วยไม่คุยเนี่ยผมไม่ชอบเลยนะครับ ไอ้พวกเนี้ยส่วนมากคุยด้วยไม่คุยเนี่ยมันมีท่าทีพิรุธนะ เฮ้ยมันใส่เสื้อผ้าอะไรของมันนั่นอะ สติ๊กก็พร้อมนั่นแหละ อืมจั่วใส่หัวสักทีดีไหมทุกคน เฮ้ยผมคุยด้วยเนี่ยคุณคุณหัวหนวกหูหนวกเหรอ เฮ้ย ผมถามคุณดีๆนะเนี่ยคุณมาทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนมอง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 มาฝั่งนู้น เหมือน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 กับว่า มีคนนั่งปักกดอยู่ตรงนั้น อืม ว่าไหม ใช่ไหมทุกคน เหมือนมีคนปักกดอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมแต่ไอคนเมื่อกี้ผมรู้อยู่แล้วว่าเป็นใคร นะครับ ผีโพงชัวร์เลยนะ ผมเองก็ไม่อยากจะทำร้ายอะไรมัน นะครับ เพียงแค่ว่า ไล่มันไม่ให้มันมายุ่งกับแพะของชาวบ้านก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมเจอเหมือนมีคนมาปักกดอยู่ที่นี่ นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวมัน มันมาหา เดี๋ยวมันชี้หน้าเขาเหรอหรือว่ายังไง ทุกคนดูหน่อยดิ มันชี้หน้าเหรอครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เอ้ยผมคุยด้วยนะเนี่ย เฮ้ย นี่ทะลึ่งละ เดี๋ยวจัดใส่กระบาลสักทีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมาชี้หน้าเขาเลยนะ แต่ ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ผมมาที่นี่หลายครั้งละ ทำไมผมยังไม่เคยเห็นคนมาปักกดนี่เลย ไอ้ห่านี่กูคุยได้ไม่รู้เรื่อง สักทีได้ไหมเนี่ย ไป ไป เดี๋ยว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  ท่านมาทำอะไรครับ ท่านมาทำอะไรครับผม ผมจะถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านมาทำอะไรครับ
อาตมามาจำศีลที่นี่
มาจำศีล
ใช่แล้ว
ใช่เหรอครับ
มาปลดปล่อย
แล้วแล้วไอ้นั่นมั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 นเป็นผีโพงใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
แล้วแล้วท่านมานานหรือยังครับ
อาตมามาปลดปล่อยดวงวิญญาณ
มาปลดปล่อยดวงวิญญาณ ผมมานี่หลายครั้งผมไม่เคยเห็นท่านเลยนะ
อาตมา อยู่ในถ้ำ ที่ไม่มีใครเคยไป แล้วมาปลดปล่อยดวงวิญญาณที่นี่
แขนผมจัดแน่เลยทุกคน
แล้วโยมมาทำอะไรที่นี่เออ
อ๋อผมมาเฝ้าแพ้ให้ชาวบ้านครับ แล้วแล้วแล้วท่านอยู่คนเดียวเหรอครับ
ใช่แล้ว
มามาได้กี่วันแล้วครับผมพอดีว่าผมไม่ได้มานี่ก็สองสามวันแล้ว
ก็มาได้สักพักแล้วแหละ
สักพัก คือมาแผ่ส่วนบุญให้สัตว์โลกเหรอ หรือว่ายังไงครับ
ใช่แล้ว มาแผ่ส่วนบุญ
แล้วท่านเป็นพระจริงๆไหมครับเนี่ย ทำไมเป็นทำไมใส่ผ้าถุงอ่ะ
อาตมาอยู่ในถ้ำอดข้าวอดน้ำ
อยู่ในถ้ำอดข้าวอดน้ำ
จึงจะออกมาจำศีลอยู่ในถ้ำ
แต่ว่าที่ท่านห่มอยู่มันเป็นผ้าถุงนะ ลองลองให้ผมดูได้ไหมครับ ท่านแปลกๆนะเนี่ย
มันก็เป็นของพระนี่แหละแล้วโยมมีจิตอันใดหรือถึงมาที่นี่
ผมมาเฝ้าแพะครับ ผมมาเฝ้าแพะ เอ่อคือแพะแพะที่เนี่ยมันหายบ่อยมากเลย คือคนเลี้ยงแพะเขาก็บอกผมมา ผมก็ฟังเขาเล่ามาแล้วผมก็ทนไม่ไหวอ่ะ ผมก็เลยมาดูครับ ไม่ใช่อะไรครับ
อาตมารู้ว่าดวงวิญญาณมันเยอะที่นี่ มาแผ่บุญกุศล แล้วที่โยมเห็นเมื่อกี้มันก็คือผีโพง
เดี๋ยวผมถ้าท่านเป็นพระที่นี่จริงๆ ผมขออนุญาตกราบไหว้หน่อยนะครับ
ได้ได้
ผมเองก็ไม่ได้เจอ
โยม
นานแล้วครับในป่าอย่างนี้ นานทีจะได้เห็นครับ อืมโอเค ทุกคนครับ เดี๋ยวเข้าไป
โยมนี่เก่งกล้าไม่เบา
ก็พอตัวครับผม
กล้าไล่ ผีโพงขนาดนี้
พอตัวครับท่าน
มันเป็นสัตว์เดรัจฉานพร้อมจะกินทุกอย่างพวกมันจะไม่ได้ผุดได้เกิด
แล้วมันไปไหนแล้วครับ
มันก็โดนเวียนที่นี่จนแพะชาวบ้านจะหมดนี่แหละ
ผมก็มาเฝ้าได้หลายวันเหมือนกันละครับ เพราะว่าแพ้ที่นี่หายประจำเลยอ่ะ ผมก็ทนดูไม่ได้ครับท่าน
จงทำดีแบบนี้ตลอดไป แล้วเองก็รู้ว่าบุญมันจะเข้าตัวเอง พวกผีโพงผีสิบาประหลาดนี่
พอดีว่าผมผมรบกวนท่านไหมครับ
อาตมาก็จำศีลแผ่บุญกุศลที่นี่แหละ ไม่เป็นการรบกวนอะไรหรอก
เข้ามาคนเดียวทุกคนเหมือนมาปักกดอยู่ที่นี่นะครับ อืมเขาว่านะ <coughs> มาแผ่ส่วนบุญให้สัตว์โลกนะครับที่ ล่วงล่วงลับไปแล้วนะครับ แล้วก็ เหมือนเขามาแผ่ส่วนบุญให้ทูตผีดวงวิญญาณนะครับ ที่ หิวโหยนะทุกคน อืม เดี๋ยวท่านอยู่แถวไหนครับ ถ้าผมอ่าอยากไป พบท่านนี่จะได้ไหมครับ จะเป็นการรบกวนอะไรไหมครับ
ไม่รบกวนอาตมาหรอก
ท่านท่านอยู่ถ้ำแถวไหนอะครับ
อยากเจอเดินไปฝั่งทิศเหนือ แล้วเองจะเจอโพรงถ้ำอยู่
อืมมีถ้ำก็ท่านอยู่ที่นั่นเลยใช่ไหม
เดินไปฝั่งทิศ
เดี๋ยวผมจะนำของกินไปถวายให้ท่านครับ
อืม อาตมาก็ยินดี
ถ้าท่านปฏิเสธยังไงผมผมขอนะครับ ผมไหว้ละ ท่านจงรับไว้นะครับ ถ้าผมเอาไปให้
อืม
แต่ไม่รู้ว่าผมจะเจอท่านอีกหรือเปล่า
ได้บุญกุศล
เดี๋ยวท่านเป็นพระจริงๆใช่ไหม ทำไมผมท่านถึงได้ยาวรุงรังแล้วก็ห่มผ้าเป็นผ้าถุงอะ
อาตมา อยู่ในถ้ำ หลายปี
หลายปีแล้วท่านกินอะไรเป็นอาหารนะครับ
แล้วก็กิน กินน้ำในถ้ำ
อือฮึกินน้ำในถ้ำ
บางทีก็ ออกมาหา ผลไม้ป่ากิน
ผลไม้ป่า แล้วเนื้อสัตว์ป่าพวกเนี้ย
อาตมาไม่ฉันหรอก
ทุกคนผมว่าแปลกๆอยู่นะ แต่ผมก็จะไม่ใส่ร้ายหรือว่าอะไรนะครับ ผมจะเฝ้าท่าน
อาตมาไม่ฉันพวก
ผมยอมจะเฝ้าท่านที่นี่เลยแล้วกันนะครับ
เนื้อสัตว์ป่า ฉันแต่ผลไม้
หือ หลายปีเลยนะท่านฉันแค่ผลไม้ท่านจะอยู่ได้เหรอ
มันอยู่ที่จิตและความตั้งใจ
ก็พวกมันอะไรพวกเนี้ยเหรอครับ ในป่า
ใช่แล้ว ต้องเรียนรู้ไว้
อืม อืมอืม
สติต้องมา ปัญญาต้องเกิด
อืม ไอ้ผีตอนนั้นมันไปไหนแล้ว
ไม่ก ยุ่งกับอาตมาหรอก
เมื่อกี้มันมาชี้หน้าผมไม่พอใจเลย
ขอให้เองได้บุญกุศลอย่างยิ่ง
สาธุครับท่าน
กินของไม่เหลือ เป็นอย่างกษัตริย์เดรัจฉาน
สาธุครับท่าน
แล้วเจ้าอยากพบ อาตมาเนี่ย จงเดินไปฝั่งทิศเหนือ แล้วเองจะเจออาตมา
ได้ครับท่านได้ครับ เดี๋ยวผมจะถ้าผมเจอท่านนะครับ ผมสัญญาผมจะนำ สิ่งของไปถวายให้แล้วกันนะครับ แต่ว่าท่านถ้าท่านเป็นอ่าผู้ ทรงศีลจริงๆ ผมก็ ขอกราบไหว้ แล้วกันนะครับ ผมนับถือครับ
อืม
เดี๋ยวยังไงท่านครับ ผมจะไปเฝ้าแพะต่อแล้วนะครับ ท่านอ่าเชิญตามสบายเลยครับ
ได้เลยโชคดี ระวังตัว
สาธุครับ สาธุ ก็เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับท่าน
แคล้วคลาดปลอดภัย
โอเค ทุกคนเดี๋ยวไปเฝ้าแพะต่อละ นะครับ ทุกคนนะ ไม่มีเวลาละ